รัฐบาลไทยเพื่อชาติเขมรทุกคนคงเห็นเต็มหูเต็มตา เขมรเลวทรามต่ำช้า ขีปนาวุธยิงมาถล่มเมืองไทย ร้านค้าโรงบาลบ้านเรือน แผ่นดินสะเทือนทรัพย์สินวอดวาย หลายชีวิตบาดเจ็บล้มตาย รัฐบาลปัดให้เขมรไม่เจตนา ทหารเหยียบทุ่นระเบิดฟังดูเอาเถิดรัฐบาลไทยว่า อุบัติเหตุขาดเจตนา รัฐบาลชั่วช้าจะมีไว้ทำไม สุนัขยังรู้รักแผ่นดินรัฐบาลเหลือบลิ้นอมัดเห็บจันไร ออกไปไล่พวกมันออกไป เสนียดจันไรไอ้พวกหนักแผ่นดิน เสนียดจันไรไอ้พวกหนักแผ่นดิน